สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูแปลงมันสำปะหลังครับ ยังอยู่กับคุณอ้อครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณอ้ออีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ชื่ออ้อค่ะ ชื่อจริงชื่อรุ่งราตรีเขียมสุวรรณค่ะ
ตรงนี้เราอยู่เขตอะไรครับ
ตำบลหนองจิก อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยค่ะ
แปลงมันสำปะหลังของคุณอ้อกี่ไร่ครับ
12 ไร่ค่ะ
12 ไร่พันอะไรครับ
พันระยอง 5 ค่ะ
พันระยอง5เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มันสำปะหลังของคุณอ้ออายุกี่เดือนแล้วครับ
2 เดือนค่ะ
2 เดือนเอง
ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ว่าเป็นยังไง โอ้โหครับ2 เดือนครับนี่ครับมาขนาดนี้เลยคุณอ้อเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ค่ะ
อายุเพียง2 เดือนเอง
2 เดือนค่ะ
2 เดือนจริงๆเหรอครับ
2 เดือนค่ะ เพราะปลูกวันที่ 25 มีนา
ปลูกวันที่25 มีนา
ค่ะ
นะครับวันนี้เพิ่งวันที่ 28 พฤษภา2 เดือนกับอีก
28 พฤษภา ค่ะ
2-3 วันเองครับ
ค่ะ
ของจริงครับ2 เดือนครับมาดูอีกรอบหนึ่งครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหนะครับ ถือว่าน้องๆหัวมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
นี่ครับ เทคนิคของคุณอ้อในการทำให้มันเกิดผลลัพธ์ตั้งแต่อายุ2 เดือนคืออะไรครับ
คือเรานำโฟทีแช่ท่อนพันธุ์ก่อนปลูก
ครับแล้วก็ฉีดพ่นด้วยไหมครับ
ฉีดพ่นไป1 ครั้งค่ะ
ฉีดพ่นไป1 ครั้ง
ค่ะ ตอนมันอายุได้เดือนหนึ่งที่มาฉีดนะคะ
แล้วปุ๋ยใส่ได้ยังครับ
ยังค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ
นะครับก็จะช่วยประหยัดขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแมลงศัตรูพืชเข้ามารบกวนไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรมารบกวนเลย
ไม่มีเลยเหรอครับนี่ครับใบครับใบสวยสะอาดมากครับ
ค่ะ
นี่ฮะ แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ต่อแน่นอนค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวพอมันอายุ 3 เดือนจะซื้อแบ็คมาคู่กับโฟทีฉีดระเบิดหัวอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวก็จะมาเพิ่มระเบิดหัว
ค่ะ
เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักให้เขาอีกรอบนึงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาใจช่วยครับขอให้คุณอ้อมีผลลัพธ์ในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังนะครับขอให้มีผลผลิตที่มากขึ้นและก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้ต้องขอบคุณคุณอ้อมากครับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ